ความสุขความสำเร็จในชีวิต คนที่มีเงินมากที่สุดแปลว่าเป็นคนที่มีความสุขหรือไม่ ไม่ใช่เรื่องยากที่จะตอบใช่ไหม แต่เราก็ถูกปลุกเร้าให้แสวงหาเงิน หาเกียรติยศมากกว่าแสวงหาสันติสุข ชีวิตคนเราต้องการความสุขกันทุกคน ที่ดิ้นรนกันอยู่นานารูปแบบก็เพื่อแสวงหาความสุข แต่ละคนยึดมั่นบางสิ่งโดยคาดว่าจะบันดาลความสุขให้แก่ตนแตกต่างกัน แต่โดยแท้จริงแล้ว หามีความสุขใดให้เสพได้จริงไม่ เราดิ้นรนกันเพียงเพื่อดับความปรารถนาที่แผดเผาใจขึ้นมาอย่างไม่รู้ตัว มีเพียงความทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้น ทุกข์เท่านั้นตั้งอยู่ และทุกข์เท่านั้นดับไป ทุกๆความสุขที่คนเราประทับใจและหวังให้มีอีก ล้วนแล้วแต่เป็นการดิ้นไปดับความทุกข์หรือความอยากที่เกิดขึ้นบีบคั้นใจก่อน และมันเป็นสภาพที่ทนได้ยาก จึงต้องหาวิธีมาดับมัน ถ้าเกิดอาการเป็นปลื้มกับคำชมส่งเดชของใครสักคนหนึ่ง เราอาจนึกไม่ถึงว่านั่นคือความทุกข์ที่ได้รับการบำบัด เพราะจิตใจเราได้โหยหาจะเสพสรรเสริญอยู่แล้ว ทุกๆความสุขที่มาจากการปรนเปรอตนเองนั้น จะมีความร่ำร้องกำกับอยู่ในเบื้องหลัง การดิ้นรน วิถีการคิดนึก การประสานงานของสมองสองมือและวาจาจึงถูกกำหนดด้วยอัตตาเพราะความไม่รู้ นี่คือธรรมชาติของปุถุชน ที่พระพุทธองค์ตรัสว่า มีตัณหาเป็นเครื่องล่อนำทางชีวิต เมื่อใดที่ปัญญาเป็นเครื่องนำพาชีวิตมากขึ้น การดำเนินชีวิตด้วยระบบยถากรรมอย่างไม่รู้สึกตัวที่แล้วมา ก็จะถูกรู้ทันมากขึ้น พุทธธรรมทั้งปวงมิใช่การแสวงหาความสุขที่ไหนเลย นอกเสียจากการดับความเร่าร้อน ความทุกข์ และป้องกันมิให้เกิดขึ้นมาอีก หรือคือการรักษาความผ่องแผ้วของจิตใจ ที่มีอยู่แล้วแต่เดิม เพลิงกิเลสนั้นร้อนยิ่งนัก ไม่มีใครอยากทน จึงหาทางดับมันด้วยวิธีมักง่ายหรือสะดวกได้ที่สุด คือการบำเรอตนตามที่เรียกร้อง ถ้าความเรียกร้องใดรุนแรง และได้รับการบำบัดอย่างฉับพลัน นั่นคือความหฤหันหรือความสุขที่มนุษย์หลงผิด ความจริง มนุษย์ไม่ได้สร้างความอยากขึ้นมาเอง แต่เราเป็นผู้ถูกกระทำ ถูกโปรแกรมโดยสิ่งเร้าด้วยความไม่รู้ของเราเอง แต่เมื่อเกิดกระหายขึ้นแล้ว ก็ดิ้นรนหาเหยื่อโดยสัญชาตญาณ หรือทำลายสิ่งที่ไม่พอใจ คนเราไม่ค่อยรู้การกำเนิดของความเรียกร้อง และไม่ค่อยมีความสามารถที่จะดับมันโดยไม่สนอง และระวังใจไม่ให้มันเกิดอีก เราเรียนรู้และเก่งกันมากในการเสาะหาสิ่ง มาเอาใจความเรียกร้องที่เกิดขึ้นมาอย่างลึกลับ ยังผลให้เกิดความสุขความสะใจที่ความอยากดับวูบลงทันใด แต่ความเรียกร้องนั้นกลับมีความเคยตัว หรือมีอนุสัยที่จะเกิดขึ้นมาใหม่ และเกิดง่ายขึ้นกว่าเดิม เมื่อจิตใจได้เสพเสวยสถานะใดๆเข้าไปแล้ว เกิดความสำคัญตนลึกภายในว่ามีเกรด มีอานุภาพมีระดับณที่ใดมีศักดิ์ศรี อันคือการซ่องเสพอัตตาและปักใจในความสำคัญตนนั้น เป็นปกติที่ใครมาดูถูกดูแคลนมิได้ คนที่มีโอกาสมากในการบำบัดความปรารถนาเช่น มั่งคั่งมีอำนาจ มีอิทธิพลตำแหน่งสูงสูง หรืออะไรอะไรที่ใครๆพากันอิจฉา มีท่าทีเหมือนสุขล้น แต่ในความเป็นจริงก็หาใช่มีความสุขจริงไม่ เป็นกฎกรรมที่การสนองมากพอใจมากก็จะเกิดการเรียกร้องมากตามมาอย่างไม่รู้สึกตัว และใฝ่หาสิ่งบำเรอใจที่แปลกใหม่พิสดารขึ้นไปเรื่อยๆ หามีจุดอิ่มตัวไม่ คนที่มีขีดจำกัดมากในการสนองความต้องการ การขยายตัวของความอยากก็จะไม่รุนแรงเท่า คนที่ชินชาต่อการได้ดังใจบ่อยๆจะกลายเป็นคนทนต่อความเครียดความกดดันแม้เพียงเล็กน้อยก็ไม่ค่อยได้ รอคอยอะไรนิดหน่อยก็หงุดหงิดเหงาง่ายเซ็งง่าย มากมายด้วยสิ่งทิ่มแทงใจ เรื่องเล็กน้อยก็คิดมาก และไม่สามารถกลับไปใช้ชีวิตอย่างคนธรรมดาสามัญได้อีก เพราะรู้สึกว่ามันคนละเกรด กว่าจะอยู่เป็นผู้เป็นคนกับเขาได้จะต้องมีสิ่งมาตกแต่งชีวิตมากมาย ถ้าถูกบังคับให้อยู่อย่างเรียบๆง่ายๆก็จะกลายเป็นความทรมานแสนสาหัส แท้จริงเป็นชีวิตที่น่าสงสารมากขึ้น หลายคนคิดว่าการมีเงินใช้สุรุ่ยสุร่ายแล้วจะมีความสุข ใช่ มันเป็นความสุขของคนที่ขาดแคลนอยู่ แต่พอได้มามันก็เกิดความอยากแบบใหม่ ทุกๆระดับความร่ำรวยจะกลายเป็นแค่ธรรมดาไป ดังจะเห็นว่า คนเราร่ำรวยมากๆก็ไม่ได้รับประกันว่าจะมีชีวิตที่เป็นสุข ปัจจุบันเงินสามารถซื้อชื่อเสียงได้ ทำลายหรือกลบเกลื่อนความทรามบางอย่างได้ แต่หาทำลายตราบาปในใจตนเองได้ไม่ และสารพันความต้องการที่เงินและอำนาจบันดาลให้ไม่ได้ จะบีบคั้นจิตใจรุนแรงกว่าคนธรรมดา เช่น ยิ่งมั่งคั่ง ยิ่งกลัวตายกว่าคนทั่วไป สิ่งที่ต้องปกป้องหวงแหนมีมากมาย ดังนั้น คนเด่นคนดังทั้งหลายในสังคมชั้นสูง หรือไฮโซไซตี้ จึงเป็นโรคจิตประสาทกันมิใช่น้อย คนที่มีเงินมากที่สุด แปลว่าเป็นคนที่มีความสุขที่สุดหรือไม่ ไม่ใช่เรื่องยากที่จะตอบใช่ไหม แต่เราก็ถูกปลุกเร้าให้แสวงหาเงิน หาเกียรติยศมากกว่าแสวงหาสันติสุข ทั้งที่คาดเอาไว้ว่า มันจะนำมาซึ่งสันติสุข จึงเป็นเรื่องธรรมดา ที่เราได้ปริญญาได้เงินได้เกียรติ แต่ไม่มีสันติสุข จริงอยู่ เราได้บันดาลอะไรให้ได้ดังมโนนึกมากขึ้น เหงาหน่อยก็หาสิ่งเริงรมขับกล่อม อยากได้อะไรก็ใช้เครดิตการ์ดเนรมิต แต่นี่คือกระบวนการบำบัดความร่ำร้องแบบอัตโนมัติอย่างลืมตัว จนกลายเป็นคนเคยตัวแล้ว เราก็สูญเสียความสามารถในการมีความสุขใจได้ด้วยการมีชีวิตอย่างเรียบๆง่ายๆดังที่เคยเป็นมา และขณะเดียวกันก็กลายเป็นคนเปราะต่ออารมณ์ ต้อนรับกับความไม่ได้ดังใจยากขึ้น นี่คือความลึกลับของชีวิตที่ปกปิดอยู่ในสมองอันชาญฉลาดของผู้คน แท้จริง การไขว่คว้ามาครอบครองมากมาย ไม่ได้ทำให้มีความสุขในชีวิตมากขึ้น หากแต่คือ กว่าจะได้ความสุขมาต้องเพิ่มราคาแพงขึ้นไปเรื่อยๆ ดูง่ายๆอย่างเราๆมีเงินมีหน้าขึ้นมาบ้าง แต่มีอะไรเป็นเครื่องประกันความสุขมากไปกว่าชาวบ้าน หรือสุขใจมากไปกว่าเมื่อครั้งเราเป็นนักศึกษา เราอาจเป็นเพียงผู้แสวงหาสิ่งมาเอาใจตนเหมือนกัน แต่รูปแบบแตกต่างกันออกไป กลายเป็นรูปแบบที่สิ้นเปลือง ราคาแพงมากขึ้น สิ่งต่ำต้อยที่ทำให้คนอื่นเขาสุขใจได้ ก็ไม่อาจทำให้เราสุขใจได้ เราจะต้องได้เหยื่อที่แปลกใหม่สมรสนิยม และอะไรๆก็กวนใจให้ชอบชอบชังชังได้ง่าย นี่เป็นความฉลาดในการแสวงหาของมนุษย์หรือ ชีวิตของใครๆที่อวดอ้างว่าประสบความสำเร็จในชีวิตนั้น แท้จริงก็มักไม่สงบสุขหรอก ยิ่งถีบทะยานตนเองขึ้นไปสู่หิ้งแห่งความสำคัญตน ก็จะยิ่งหวั่นไหวต่อโลกธรรมง่ายกว่าคนธรรมดา